รายการที่หอยครับ
รายการท่องเที่ยวครับ
มาการรายการมันครับ
วันนี้ชานจะพามาอะไรครับ
พามามาดูหอยครับ
หอยอะไรครับ
หอยอันนี้ครับหอยอันใหญ่ครับ
เขาเรียกว่า
หอยอะไรครับ อะไรครับต่อครับ
หอยโข่งครับ
หอยข้อ
อย่าอย่าลูก มันอยู่อาศัยตาม
ไม่ใช่ป้า
ตามอะไร ทำอะไร
ทำ ทำอยู่ในนี้ครับ
ธรรมะ
นะ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติครับ
ที่นี่เรียกว่าอะไรครับ
ที่นี่ทะเลครับ
ไม่ใช่ ที่นี่เรียกว่าเขาสก เป็นเขื่อนใช่ไหม น้องชันครับ ชันครับ เงยหน้าหน่อยครับ ตัวใหญ่มาก เป็นยังไงอธิบายซิ
ตัวใหญ่ครับ
อธิบายซิ เป็นยังไงบ้าง
มันตัวใหญ่มากนะครับ
เป็นยังไงอีกครับ
แล้วมัน มันจะติดตรงนี้ครับ เนี่ยครับ
โอ้ มันใหญ่มาก เห็นขาไหมครับท่านผู้ชม
เห็นครับ ตรงนี้ครับ
อืม
ขาไม่ติดครับ นี่คืออะไรครับ
หอยอะไรครับ
หอยครับ มันคือหอยอะไรครับ หอยเม่นครับ
อุ้ย
หอยเม่นก็เป็นคือแบบเนี้ยครับ
พิธีกรชาญครับ
อะไรครับ
นี่เป็นรายการ
รายการครับเป็นรายการ
ราย รายการอะไรครับ
รายการที่มันอยู่ในหาสมุทรครับ
รายการอะไรนะครับ
รายการที่หาในสมุทรครับ
หาในสมุดเหรอลูก
ใช่ครับ มันคือทะเลที่นั้น แล้วก็มีหอยแบบนี้
ที่นี่เรียกว่าเขาสก
ขายฉกใช่
พูดใหม่ครับ
ขายขบ ขายฉกครับ
เป็นเขื่อนครับ
เขื่อนครับ
ชื่อเต็มๆว่าเขื่อนรัชประภา พูดสิครับ
พาครับ
เขื่อนอะไรนะครับ พูดดีๆ มองกล้องด้วยครับ
พาครับ
มองกล้องครับ
เขื่อนชักไม่ชพาครับ จบแล้วครับ
อ๋อ แล้ว <laughs> เรามาได้ยังไงครับ เรามาที่นี่เรามายังไงครับ พิธีกร พิธีกรจะไปไหน?